เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้างบ้านที่เล็กที่สุดในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสร้างตรงไหนดีฮะบ้านที่เล็กที่สุดอย่างนั้นเหรอฮะเอาไปตรงนี้แล้วกันเนาะสำหรับดีไซน์ในคลิปหน้าปกเนี่ยอย่างแรกนะครับก็จะขุดเป็นหลุมอ่ะสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ครับผมอ่ะแล้วก็ขุดลงมาให้แบบลึกสามบล็อกแบบนี้นะครับโอเคเรื่องต่อไปเนี่ยคือถ้าเอาตามดีไซน์ของเขาเนี่ยอย่างแรกนะครับก็จะเปลี่ยนพื้นก่อนแล้วผมขุดไปฟึบอ่ะเปลี่ยนเป็นแบบอ่ะขนแกะสีแดงนะครับฟึบใส่เข้าไปแบบนี้ครับผมแล้วก็แปะบันไดก่อนเลยครับแล้วก็เป็นกระจกนะครับผมหนึ่ง สอง สามแบบนี้ครับอ่าโอเคแล้วอย่างต่อไปเนี่ยก็จะขุดเพิ่มมาแบบนี้เลยนะครับคือถ้าเป็นของเขาเนี่ยเขาจะใส่เป็นกล่อง craft กับเตาเผาอย่างเดียวเลยนะครับแบบนี้นะแล้วก็เป็น bookshelf แบบนี้ครับผมแต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยมาดูซ้ำเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาแบบเปลี่ยนอุปกรณ์นิดหน่อยดีกว่าเป็นอย่างอื่นบ้างฮะอย่างเช่นพวก smoker หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับผมนะนี่ smoker blast furnace ครับผมแล้วก็ด้านนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่เป็นเตียงดีกว่านะครับไหนๆก็สีแดงแล้วเนี่ยมาเตียงก็สีแดงด้วยเลยแล้วกันครับวางไปแบบนี้ผมเออวางตรงนี้นะโอเคเรียบร้อยผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะต้องแบบว่าใส่เป็นกล่องนิดหน่อยนะครับไม่งั้นแบบไม่มีที่เก็บของแน่เลยนะใส่ไว้ประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าในบ้านมันมืดเลยเนี่ยไม่ได้การแล้วต้องใส่ไฟซะหน่อยครับซึ่งอ่าเป็น lantern นะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ก็เปิดได้อยู่ดีฮะเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบดีไซน์ที่เขาสร้างไว้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนซิมันจะเป็นยังไงผมอ่านี่และนี่คือบ้านที่แบบเล็กที่สุดในเกม Minecraft นะครับซึ่งขนาดของบ้านเนี่ยจะเป็นสองคูณสองนะครับแต่ว่าพอลงมาเนี่ยมันก็จะขุดเพิ่มนิดหน่อยนะครับถ้าคุณผู้ชมจะไปสร้างนะผมว่าแบบฟรีสไตล์เปลี่ยนได้เลยฮะแบบจะเปลี่ยนใส่อุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับผมสมมติเราเนี่ยไม่อยากใส่ชั้นหนังสือนะครับนี่ก็วางเป็นกระถางดอกไม้นะครับผมหรือว่าแบบจะเป็นโต๊ะช้างก็ได้เหมือนกันครับเออนี่แล้วแต่เลยนะครับผมอ่าดีไซน์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองนอนให้ดูสักคืนหนึ่งแล้วกันนะครับ time set midnight ไปดีครับเจ้านี้อ่านี่บ้านของเรานี่คือแบบถ้ามองจากไกลๆมันก็เด่นเหมือนกันนะเพราะแบบมันเป็นกระจกนั่นเองนะครับนี่มาแบบนี้ผมลงมาแล้วก็นอนได้เลยครับแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ย ผมคิดว่าแบบค่อนข้างน้อยเลยฮะสำหรับไอ้บ้านนี้เนี่ยถามว่าทำไมนะครับนี่ไงเห็นปะขนาดลง villager ยังลงมาได้เลยคือแบบพวก monster เนี่ยสามารถลงมาหาเราได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้มันปลอดภัยหน่อยเนี่ยก็ต้องมี trap door ปิดซะหน่อยนะครับประมาณนี้ก็ได้นะเดี๋ยววางก่อนปุ๊บอ่านี่โอเคประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยได้นะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้างเค้กวันเกิดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ mod เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันดูดีกว่าแต่นี่เนี่ยถึงจะไม่ได้ใช้ mod ใช่ไหมครับแต่ว่าใช้เป็น command นะครับผมอย่างแรกเลยเราจะวางเป็นบันไดควาร์ก่อนนะครับแต่ว่าวางให้มันกลับด้านแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ปิดเป็น birch trapdoor ไว้ข้างๆนั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นแบบไม้สีขาวๆนะครับมันก็สวยดีอะไรเงี้ยแล้วก็ทีนี้เนี่ยอ่าวางไปบล็อกหนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับไปนึงดูดบล็อกมาก่อนแล้วก็วางเป็นอ่าเทียนไขครับผมซึ่งผมก็จะเป็นสีขาวนะแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นสีอะไรก็ได้นะแล้วก็ทุบบล็อกนี้ทิ้งก่อนนะครับผมนี่มันก็จะเป็นอ่าลอยฟ้าใช่ไหมครับทีนี้ผมเราก็จะเอา command block มาเลยเอาล่ะแล้วก็จะวางไว้บนนี้เลยนะครับมาคำสั่งแรกเนี่ยก็ก๊อปวางไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าเค้กชั้นแรกนั่นเองซึ่งเราก็จะเอา redstone มาใช้งานฮะก็วางไปเลยดีครับจากนี้กดไปครับผมปุ๊บนี่เห็นปะมันก็จะเป็นแบบเค้กว่ะชั้นแรกตรงนี้แล้วนะครับอย่างต่อไปก็จะเป็นเค้กชั้นที่สองนั่นเองนะครับจากนี้กดไปเลยครับนี่มันก็จะมีสองชั้นแล้วก็เออว่ะคุณผู้ชมผมลืมวางตรงนี้นี่หว่า อ่าเดี๋ยวต้องลบทิ้งก่อนฮะสมมติว่าเราสร้างพลาดเนี่ยเราสามารถลบได้นะครับโดยใช้คำสั่งนี้ครับผมก็จะเป็นอ่า kill armor stand อะไรเงี้ยอ่าฆ่าทิ้งไปนะครับปุ๊บเห็นว่าตรงนี้มันก็จะหายไปแล้วผู้ชมเราก็จะวางเค้กก่อนก้อนหนึ่งครับอ่าโอเคอันนี้เนี่ยเป็นเค้กปกติเลยนะครับเป็นฐานครับผมแล้วก็ทำใหม่เลยใส่เป็น command เค้กชั้นแรกนะครับแล้วก็กดไปครับนี่อันนี้ชั้นแรกเนาะแล้วก็ชั้นที่สองนั่นเองนะครับเรียบร้อยคุณผู้ชมแล้วเราก็ได้แล้วครับสำหรับเค้กวันเกิดนั่นเองมาจุดเลยครับจุดไฟไปเลยครับนี่เป็นไงสวยมากๆเลยนะซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ mod เลยนะครับใช้เป็นแบบน่าจะเป็นหัว player เฉยๆนะครับผมอ่าเป็นไงก็จะเป็นเค้กแบบมีสามชั้นนะครับแล้วก็มีเทียนแบบจุดด้านบนนะครับผมสุดยอดว่ะซึ่ง step การสร้างเค้กนี้เนี่ยต้องไม่ลืมที่จะแบบวางฐานไปก่อนนะครับไม่งั้นแบบมันจะพลาดนะคือมันจะวางไม่ได้ถ้าเราไม่วางฐานไปก่อนเนี่ยอ่ะผมลองทำให้ดูแล้วกันนะครับวางอันนี้ไว้ด้านบนก่อนนะครับแล้วก็เราจะข้ามขั้นตอนที่แบบกดเค้กไปเลยนะฮะเอาล่ะนี่สองเค้กแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ผมก็จะวางไว้คุณผู้ชมซึ่งมันวางไม่ได้เห็นป่ะมันเหมือนแบบไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทับพื้นที่มาแล้วนะครับคือจริงๆก็คือมันมี armor stand อยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมดูเห็นป่ะเออมันจะเป็น armor stand ล่องหนอยู่ครับซึ่งมันก็เลยแบบวางไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าลืมวางก่อนนะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าเรากล้องส่องทางไกลเนี่ยไปตีบวกแบบเป็น enchant ที่ทำให้เราเนี่ยถอดอุปกรณ์ไม่ได้นะครับอ่ามันจะเป็นคำสาปแบบคุณผู้ชม Curse of Binding อ่ะเนี่ยเดี๋ยวลองเป็นหมวกก่อนแล้วกันนะครับตีบวกไปเลยครับจากวันนี้แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับไหนดูซิถอดได้หรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะมันไม่สามารถถอดได้ครับยกเว้นแบบเราจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นคำสาปนั่นเองซึ่งถ้าเป็นครีเอทีฟเนี่ยอ่ามันก็ถอดได้อยู่นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราถ้าเป็นแบบกล้องส่องทางไกลเลยครับแล้วเราตีบวกไอ้เมื่อกี้เข้าไปเนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่านะครับผมนี่ต้องลอง Curse of Binding นะครับตีบวกเข้าไปเลยครับจากวันนี้อ่ะทีนี้ครับผมเป็น survival นะครับไหนลองใช้ดูซิคลิกขวาไปครับนี่ก็จะเป็นการอ่ะใช้กล้องส่องทางไกลนะครับซึ่งมันจะค้างอยู่แบบนี้หรือเปล่านะฮะเออคือกดใช้แล้วแบบค้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยแล้วนะปุ๊บอ่ะปล่อยคลิกขวาเอ้ยคุณผู้ชมมันไม่เป็นไรว่ะดูดิอ่าใช้ได้แบบปกติเลยนะครับเฮ้ยลุงผมไม่โดนคำสาปอ่ะลุงดีใจผมหน่อยดิแต่ว่าฮะถ้าเรามาใส่ล่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่ดูดีกว่านะครับจากวันนี้เนี่ยเอาล่ะจากวันนี้ enter ไปนะครับไหนดูซิเนี่ยคุณผู้ชมมาใส่แล้วครับเป็นอ่ะ Curse of Binding อยู่ตรงหัวเลยนะครับผมคุณผู้ชมดูดิตอนนี้เราก็จะเป็นเหมือนแบบมนุษย์ที่แบบมีกล้องส่องทางไกลโผล่มาแล้วนะฮะโอ้โหเท่วะอยากกันยูนิคอร์นนะครับไม่ใช่ดิมันอยู่ตรงกลางอ่ะมันอยู่ระหว่างตาพอดีเหมือนแบบเราใส่เป็นไฟฉายมากกว่าเนี่ยซึ่งมันถอดได้หรือเปล่านะครับเอ้ยคุณผู้ชมถอดไม่ได้ว่ะโอ้โหเป็นคำสาปที่แบบอาจจะหนักกว่าใส่หมวกอีกนะครับเพราะแบบอันนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเว้ยใช้ดูก็ไม่ได้เนี่ยเห็นปะทำอะไรไม่ได้เลยครับแล้วมันก็จะติดอยู่ที่หัวเราแบบนี้นะครับซึ่งวิธีแก้คำสาปเนี่ยขึ้นมาผมขึ้นมาฮะแล้วก็ตกมาผมเจ้านี้เฮ้ยเฉอเออตายไปครับผมแล้วมันก็จะถอดได้หรือเปล่าอ้าวอ๋อคุณผู้ชมลืมผมเซตแบบตายของไม่ตกนี่หว่าก็นั่นแหละฮะมันก็จะอยู่บนหัวเราตลอดไปนะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่า Warden เนี่ยสามารถผลักเราออกจากแบบบล็อกน้ำผึ้งได้หรือเปล่านะครับผมก็คือแบบโดนหนืดๆอยู่เนี่ยคือโซนิกของมันเนี่ยจะผลักเราออกไปได้หรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลย ของที่ดูดเราไว้เนี่ยมันจะมีแบบ sweet berry ก็ใช่นะครับแล้วก็ cobweb ด้วยนะครับผมอ่ะลองหลายๆอย่างเลยฮะแล้วก็ honey นั่นเองเอาล่ะต้องลองครับผมจากวันนี้แล้วก็แบบเราต้องเซตเอฟเฟกต์ให้ตัวเองด้วยนี่หว่าให้มันถึกนะฮะอ่า resistance นะครับผมเอาแบบสองร้อยห้าสิบห้าไปเลยนะครับจากวันนี้เนี่ยมาถึงเวลา test แล้วฮะเราก็จะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเอาล่ะอันแรกเนี่ยจะเป็นแบบปกติก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยอาจจะเป็น sweet berry นั่นเองนะครับผมปลูกไว้ระดับนี้ป่ะอ่าเนี่ยมันก็น่าจะติดใช่ป่ะแล้วก็อย่างต่อไป Cobweb ครับผมเป็นตรงนี้นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายเป็น honey block อ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันมาถึงเวลาแล้วครับเจ้านี้ก็เสก Warden มาดิครับถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ผมวางไปเลยฟึบอ่านี่ทีนี้ผมเราก็จะไปยืนตรงนี้เลยนะฮะไหนดูซิถ้าเราโดนมาโจมตีเนี่ยเราจะกระเด็นออกไปหรือเปล่านะครับแต่วันนี้โจมตีไม่ได้เพื่อนมาดิลำแสงของนายอ่ะยิงมาเลยเพื่อนได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยเฮ้ยเจ้าวันนี้ช้าแล้วโอ้โหนี่กระเด็นออกมาแล้วนะครับเป็นไงจัดว่ากระเด็นค่อนข้างไกลนะครับสำหรับอ่าลำแสงของมันนะครับอย่างต่อไปเนี่ยมาก็จะเป็นอ่า sweet berry นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างติดเลยนะผมว่าดูเด่นปะปึ๊บอ้าวเฮ้ยมันไปอยู่นู่นแล้วอ่ะอ่าเสกตัวหนึ่งแล้วกันครับลงมาเพื่อนลงมาเออก็มาเด็ครับก็มาเด็ครับขอลองหน่อยว่ามันจะกระเด็นหรือเปล่าเนี่ยผู้ชมมันจัดให้ผมแล้วเฮ้ยผู้ชมเราไม่กระเด็นออกไปว่ะเฮ้ยหรือมันแรงไม่พอวะเอาอีกดิเอาดิแต่วันนี้นะครับเออว่ะขึ้นลำแสงของมันแบบทำให้เรากระเด็นไม่ได้เลยฮะอยู่ใน sweet berry เนี่ยเอาอีกดิดูดินิ่งจัดเลยอะอะไรวะเนี่ยไม่มีผลเลยเหรอยังเหลืออีกตั้งสองอย่างนะครับมาต่อไปก็จะเป็น cobweb นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะได้ผลหรือเปล่านะต้องลองครับผมมามาเลย Warden แต่ cobweb เนี่ยมันเหนือกว่า sweet berry อีกนะผมว่าไม่กระเทือนแน่เลยว่ะเร็วเพื่อนจัดมาหน่อยต่อยไปครับต่อยไปครับเอาล่ะจากวันนี้จ้องหน้ากันแล้วนะฮะชาร์จพลังเรียบร้อยฮะยืนนิ่งเลยครับผม <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเอาจริงดิดูดิเห็นปะฟืบไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวนะฮะไม่ดิไม่ดิโอ้โหมาของจริงว่ะแล้วถ้ามีทั้งสองตัวล่ะแบบให้มันช่วยกันยิงอ่ะโอ้โหผู้ชมดูดิยังไงก็ไม่ขยับนะครับเกินไปหรือเปล่านะครับผมและอย่างสุดท้ายมาก็จะเป็นแบบบล็อกน้ำผึ้งนั่นเองนะครับซึ่งอยู่ไปเลยครับไหนดูซิหนืดขนาดไหนนะครับนี่ก็ประมาณนี้เนาะมาสองตัวช่วยลุมเลยจะขยับไปได้หรือเปล่านะฮะมาดิเฮ้ยเจ้าวันนี้ช้าแล้วครับเฮ้ยผู้ชมอันนี้กระเด็นว่ะเฮ้ยบล็อกน้ำผึ้งกระเด็นออกมาได้ครับผมโอ้โหแย่แล้วเฮ้ยมันไล่ฆ่าเราคุณผู้ชมดูดิโอ้โหทีนี้บูทไกลเลยฮะโหดมากนะครับผมก็คือไอ้สองอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ขยับเว้ยแต่แบบถ้าเป็นอันนี้เนี่ยบล็อกน้ำผึ้งนะครับมันกระเด็นออกมาเลยนะแต่ว่าไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่นี่ว่าและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าเป็นปืนใหญ่ในการสร้างสะพานนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็นคอนกรีตนะครับซึ่งผมเลือกเป็นอ่าสีแดงแล้วกันเนาะผมชอบสีแดงฮะสำหรับชั้นแรกเนี่ยเราจะวางบล็อกอะไรก็ได้ไปนะครับหนึ่ง สอง สามแบบนี้ผมแล้วก็วางขึ้นมาครับปึ๊บอ่าเป็นตรงนี้นะครับซึ่งนี้เนี่ยมันก็จะมาเป็นอ่าสามนั่นเองครับผมประมาณนี้เฮ้ยนะทำไมไม่มีเสียงวะเสียงบล็อกมันหายคุณผู้ชมงงว่ะดูดิมันไม่มีเสียงบล็อกอะช่างมันแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็น piston ปกตินะครับแล้วก็นี้เนี่ยจะเป็นอ่า sticky piston นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะวางเป็นอ่า cobweb ไว้สามอันแบบนี้นะครับผมส่วน repeater เนี่ยจะวางบนล่างเลยครับบนก่อนนะครับแล้วก็วางเป็นตรงเนี้ยครับเอาล่ะสามอันแบบนี้เนี่ยแล้วก็ต่อ redstone นะครับแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับผมฟื้บแบบนี้นั่นเองแล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะวางคันโยกไปสองอันครับหนึ่งแล้วก็สองนะครับผมอย่างแรกเลยโยกด้านบนก่อนเลยครับนี่ให้ sticky piston เนี่ยมันดันมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยถึงเวลาวางเลยครับเราก็จะวางเป็นอ่ะคอนกรีตขึ้นมานั่นเองครับซึ่งเอาสูงๆเลยครับผมจัดไปเอาล่ะต่อมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับจากวันนี้เนี่ยดูดิสูงใช้ได้เลยนะครับทีนี้ผมเราจะโยกกลับมาคุณผู้ชมไอ้ด้านบนนี้เนี่ยโยกมาครับปุ๊บอ่านี่มันจะค่อยๆแบบสะสมลงมาตรงนี้นะครับผมและขั้นตอนต่อไปรอโยกตรงนี้ได้เลยฮะนี่เห็นปะมันก็จะแบบไหลลงมาแบบนี้แล้วก็โยกไปดิครับปุ๊บอ่านี่โอ้โหกลายเป็นแบบปืนใหญ่ในการสร้างสะพานนะครับซึ่งมันยาวมากเลยดูดิโอ้โหคือไอ้คอนกรีตเนี่ยพอมันโดนน้ำใช่ไหมมันก็จะเป็นบล็อกแข็งนั่นเองนะครับซึ่งอาจจะมีบางอันที่มันไม่สมบูรณ์นะแต่ว่าผมคิดว่าแค่นี้มันก็เจ๋งแล้วนะดูดิสร้างสะพานแบบยาวๆได้เลยนะครับใครอยากได้อะไรเนี่ยเปลี่ยนสีได้เลยครับเป็นอะไรที่แบบทำง่ายมากเลยแต่ว่ารู้สึกว่านี้เนี่ยจะทำได้แค่แบบใน Bedrock Edition นะครับผมในจะว่าเหมือนจะไม่ได้นะฮะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยเราไปทำตามดูได้นะและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่า วิธีในการกระโดดสูงห้าบล็อกนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองทำมาดูดีกว่านะครับจากวันนี้เนี่ยเอาไปตรงนี้แล้วกันนะครับกำลังว่างเลยครับผมอย่างแรกก็วางไว้ก่อนเลยนะครับนี่เป็นอ่าห้าบล็อกนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะวางเป็น soul soil ครับน่าใช่นะ soul soil หรือ soul sand นี่แหละแล้วก็ทีนี้ผมเราจะ enchant รองเท้านั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นแบบทำให้วิ่งเร็วเป็นพวก soul sand นั่นเองฮะอันนี้ soul speed นะครับจากวันนี้เนี่ยตีบวกไปเลยฮะแล้วก็จะต้องมีน้ำยาสองอันด้วยครับผมก็จะเป็น jump boost กับ speed นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นปีกนั่นเองครับผมหรือว่า elytra นั่นเองอันนี้คือของที่ต้องใช้นะครับมาต่อไปก็จะเป็นโซเวครับผมไหนดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่าใส่ไปดิครับไหนดูซิเร็วจริงหรือเปล่านะฮะอ่านี่ไงมันจะช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับเอาล่ะใส่ปีกนะครับแล้วก็ปาสองยานี้ไปครับผมฟืบเอาล่ะจากวันนี้นะฮะน่าจะพอแล้วผมว่าไหนดูซิมันจะกระโดดได้จริงหรือเปล่านะครับหนึ่ง สอง สามเอ้ยนะต้องเพิ่มอีกนี่ว่าให้มันเป็นห้าครับเพิ่มตรงนี้ไปโอเคเรียบร้อยถึงเวลาแล้วครับผมกระโดดห้าบล็อกของเรานะครับสาม สอง หนึ่งไปดิครับจากนี้กระโดดครับผมฟืบได้ปะเอ้ยคุณผู้ชมไม่ถึงเลยอะเอาใหม่ดิยังไงกันแน่นะฟืบวิ่งมาแบบนี้นะครับกระโดดครับผมฟืบเอ้ยคุณผู้ชมไม่ได้ว่ะเอ้ยหรือว่ามันต้องกระโดดก่อนถึงหรือเปล่ามาหนึ่งนะวิ่งมาครับฟืบประมาณนี้แล้วกระโดดครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวฮะเอาล่ะวิ่งมาแบบนี้นะครับกระโดดไปคุณผู้ชมคุณผู้ชมผมผมมันได้แค่เกือบว่ะ <laughs> มันขึ้นไม่ได้ว่ะแต่แบบถ้าที่ผมดูในคลิปมาเนี่ยมันขึ้นได้จริงนะดูดิเกือบแล้วอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยแบบว่าเก่งการกระโดดนะครับลองไปทำตามดูได้นะจริงๆตามทฤษฎีมันได้แหละแต่ผมทำไม่ได้ว่ะผมกากเองฮะเอาละฮะเลขสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าผมจัดไปโอเคผมคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าน้ำแบบสมจริงในเกม Minecraft นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนี่ยผมจัดไปเอาล่ะอย่างแรกเลยฮะวางเป็นแบบบ้านเหรอหรืออะไรวะเป็นคล้ายๆพีระมิดนะครับแล้วก็สาดน้ำลงมาครับแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวอันนี้แบบโอ้โหน้ำกระจายเลยฮะสมจริงจะจัดนะคุณผู้ชมดูดิสุดยอดครับผมเดินด้วยเดินด้วยน้ำจะท่วมเอานะเนี่ยและอย่างต่อไปเนี่ยครับผมจะเป็นเหมือนอ่ะบันไดนั่นเองนะครับซึ่งอ่าอันนี้น้ำปกติแบบไหลลงมาครับผมและอย่างต่อไปก็จะเป็นน้ำแบบสมจริงนั่นเองนะครับดูดิคุณผู้ชมไหลลงมาแบบนี้เลยนะครับสมจริงปะโคตรสวยอ่ะผมว่าเขาทำดีมากเลยนะไอช่องนี้เนี่ยดูดิน้ำไหลแบบสมจริงจัดฮะต่อไปก็จะเป็นวางแบบเป็นเรือนะครับโอ้โหเรือแบบโดนน้ำซัดกระเด็นเลยอะอะไรวะเนี่ยทำไมน้ำมันดูแรงจังเลยฮะปกติน้ำมันแรงอย่างนี้เหรอต่อไปก็จะเป็นแบบเรืออีกแล้วนะครับไหนดูซิอ่าอันนี้ก็แบบโดนน้ำซัดลงมานะครับอันนี้ปกติไงก็จะเป็นบอกว่าสมจริงนั่นเองครับดูดิ น้ำดูแรงขึ้นผิดปกติเลยฮะซัดแบบโหน้ำกระเด็นออกข้างนอกเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นน้ำพุนั่นเองนะครับอ่านี่น้ำพุตามปกติครับผมยังไม่สวยพอฮะต้องน้ำแบบสมจริงดิดูดิคุณผู้ชมอันนี้สวยจริงนี่สวยจริงยอมรับเลยฮะน้ำไหลลงมานะครับผมโหเป็นน้ำพุที่แบบสวยมากอ่ะอยากได้มาอยู่ในเกมจังเลยครับแบบเนี้ยขอได้ไหมไหมครับเอาล่ะก็ได้ก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ